สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนเพื่อขอรับหนังสือรับรองหรือว่า COE เพื่อเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือการไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็ใส่เว็บที่จะใช้ในการลงทะเบียน เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอระบบการลงทะเบียนขอรับหนังสือรับรองการเดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ท่านก็จะต้องเลือกระหว่างคนไทยหรือว่าเป็นของคนต่างชาติ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะเป็นการสาธิตสำหรับคนไทยนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีการอธิบายขั้นตอนการลงทะเบียน อันดับแรกเนี่ยก็คือขอให้ท่านเตรียมไฟล์นะคะ เป็นไฟล์หนังสือเดินทางเอาไว้ อาจจะถ่ายรูปแล้วก็เซฟเพื่อที่จะอัปโหลดในขั้นตอนการลงทะเบียนนี้ จริงๆแล้วนะคะ คุณสามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินมาก่อนก็ได้นะคะ ก่อนที่จะมาลงทะเบียน หรือถ้าเกิดลงทะเบียนแล้ว ก็ต้องหารายละเอียดเที่ยวบิน เพื่อที่จะมาอัปโหลดภายหลังภายใน 15 วันค่ะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าอ่านแล้วเข้าใจหมดแล้วนะคะ ก็กดยอมรับแล้วก็ไปหน้าถัดไปได้เลย ก็จะเข้าสู่หน้าการลงทะเบียน ตรงนี้เนี่ยก็ขอให้เลือกประเทศต้นทางนะคะ ในกรณีนี้เนี่ยของเราก็คืออยู่ในสหราชอาณาจักร หรือว่าจะอยู่ไอร์แลนด์ก็ขอให้เลือกไอร์แลนด์นะคะ เมื่อเลือกแล้วระบบก็จะเลือกสถานเอกอัครราชทูตที่ดูแล ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยระบบก็จะเลือกขึ้นมาเป็นสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนโดยอัตโนมัติ หลังจากนั้นก็กดลงทะเบียน ก็จะเข้าสู่หน้าการลงทะเบียนแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการใส่ข้อมูลส่วนบุคคล ตรงคำนำหน้าถ้าเกิดว่าไม่มีคำนำหน้าที่ถูกต้องตามที่ตรงกับหน้าหนังสือเดินทางของท่านเนี่ยก็สามารถที่จะพิมพ์ได้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้ระหว่างชื่อและนามสกุลเนี่ยขอให้เว้นวรรค1วรรคเท่านั้นนะคะ ให้เคาะ1เคาะเท่านั้น แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ ในลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็อีเมลด้วย ต่อมาก็เป็นวันเดือนปีเกิด ซึ่งจะต้องใส่ตัวเลขตามแบบคศ นะคะ ก็คือเป็นลักษณะตามที่ขึ้นให้ดูในหน้าจอตอนนี้ ต่อไปจะเป็นการใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน กรณีนี้เนี่ยสำหรับบุคคลที่ยังไม่มีบัตรประชาชน เช่นเด็กแรกเกิดนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็น 00000 ไปให้หมดเลยจำนวน 13 หลัก เพื่อให้ระบบเนี่ยยอมรับให้เราดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะ แล้วก็ใส่ประเภทของหนังสือเดินทาง สำหรับท่านที่พาสปอร์ตหมดอายุหรือว่าหายนะคะ หรือว่าเด็กแรกเกิดที่เกิดที่สหราชอาณาจักร แล้วก็ยังไม่มีเลขที่หนังสือเดินทาง หรือยังไม่มีหนังสือเดินทางเนี่ย ก็จะต้องรีบติดต่อเข้ามาที่สถานทูตเพื่อนัดหมายเข้ามาทำหนังสือเดินทางฉุกเฉิน เพื่อที่จะมาใส่ข้อมูลภายหลังด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นข้อมูลการติดต่อต่างๆนะคะ ก็เป็นที่อยู่ที่อยู่ในต่างประเทศของท่านนะคะ ก็ขอให้ใส่ให้ครบถ้วน แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ในต่างประเทศด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมใส่รหัสประเทศด้วยนะคะ อย่างเช่นในอังกฤษเนี่ยก็จะเป็นบวก 44 แล้วก็ตามด้วยหมายเลขนะคะ หรือถ้าเกิดจะเป็นในไอร์แลนด์ก็จะเป็นบวก 353 ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลการติดต่อในประเทศไทยนะคะ อันนี้จะเป็นที่อยู่ของคุณเมื่อไปถึงประเทศไทยแล้วนะคะ อาจจะใส่เป็นที่อยู่ตามทะเบียนบ้านหรือว่าที่อยู่ที่คุณจะไปอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็ผู้ที่เราสามารถติดต่อได้กรณีมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็จะได้ติดต่อญาติที่ประเทศไทยได้นะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อน หรือว่าใครที่สถานทูตจะสามารถติดต่อได้ แล้วก็ใส่ที่ที่เราเพิ่งจะเดินทางไป 14 วันก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นข้อมูลแจ้งให้สถานทูตทราบด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นการอัปโหลดหน้าหนังสือเดินทางแล้วนะคะ เข้าใจว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะต้องมีไฟล์ในคอมพิวเตอร์ของเราแล้วนะคะ ก็เพียงแค่ browse files นะคะ แล้วก็อัปโหลดรูปลงมา แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มตรงนี้นะคะ เพื่อให้รูปเนี่ยอัปโหลดได้สำเร็จ ต่อมาก็จะเป็นการใส่ข้อมูลด้านสุขภาพนะคะ อย่างเช่นท่านมีโรคประจำตัวอะไรก็ขอให้แจ้งให้ทราบ เพื่อที่สถานทูตเนี่ยจะได้มีข้อมูลแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องดูแลท่านเพื่อกลับประเทศไทยต่อไป หลังจากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเช็คข้อมูลรายละเอียด แล้วมั่นใจว่าข้อมูลถูกต้องครบถ้วนนะคะ ก็จะมีคำแนะนำว่าก่อนเดินทางจะต้องทำอย่างไรบ้าง เช่นท่านจะต้องมี Fit to Fly นะคะ ซึ่งท่านจะต้องพบหมอ อาจจะเป็น private GP ก็ได้นะคะ เพื่อขอ Fit to Fly เพื่อเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งมีอายุไม่เกิน 72 ชั่วโมงก่อนเดินทางนั่นเองค่ะ แล้วก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน QR code ด้านล่างนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่ข้อมูลของท่านให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทราบ ก็จะมีรายละเอียดที่ท่านจะต้องอ่าน แล้วก็เมื่อท่านเข้าใจแล้วก็กดยอมรับ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยท่านยังสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขรายละเอียดของท่านได้อยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่าตรงไหนเนี่ยลงรายละเอียดผิดไปก็สามารถที่จะแก้ไขในขั้นตอนนี้ได้ เมื่อท่านแน่ใจแล้วว่าข้อมูลทั้งหมดถูกต้องก็กดยืนยันนะคะ เมื่อยืนยันแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลให้ตรวจสอบอีกครั้งนะคะ ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญ เรียบร้อยแล้วกดยืนยัน ระบบก็จะบันทึกข้อมูลของท่านทันที ก็จะขึ้นหน้าจอนี้นะคะว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จ ยืนยันว่าเป็นการบันทึกข้อมูลสำเร็จเรียบร้อย แล้วก็จะมีรหัสให้ท่านเก็บไว้ รหัสนี้สำคัญมากนะคะ ขอให้ท่านจดไว้เลย เพราะว่าจะเป็นรหัสที่ใช้ในขั้นตอนถัดไป แล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ระบบการลงทะเบียนในขั้นตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการอัปโหลดข้อมูล Flight Details หรือว่ารายละเอียดเที่ยวบินนั่นเอง ก็จะต้องกลับไปที่หน้าลิงก์เดิมก่อนที่จะลงทะเบียน ซึ่งก็จะสาธิตวิธีการในลำดับถัดไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เข้ามาสู่ขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็คือเป็นขั้นตอนการอัปโหลดหน้าตั๋วเครื่องบิน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ 2 นั่นเองนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าเดิมนะคะ แล้วก็ ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมเลย ตรงนี้เนี่ยเราสามารถตรวจสอบสถานะนะคะ หรือว่ากรณีที่ลืมรหัส 6 หลัก ที่สำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้เพื่อที่จะขอรับรหัสได้นะคะ แต่ถ้าเกิดให้ดีก็คือควรจะจดไว้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา เอาละค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนการยืนยันการเดินทางกันดีกว่านะคะ ตรงนี้พอกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะ ให้ท่านใส่ นะคะ ข้อมูลเหมือนเดิมเลย เลขที่หนังสือเดินทางนะคะ ชื่อนามสกุล แล้วก็รหัสที่จดไว้ตั้งแต่ตอนแรก ก็จะได้ข้อความที่ขึ้นมาบอกว่าให้อัปโหลดเอกสารได้ อันนี้แสดงว่าเจ้าหน้าที่ได้ approve แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน 3 วันหรือว่าเร็วกว่านั้นนะคะพอเข้ามาสู่ขั้นตอนการใส่รายละเอียดเที่ยวบินแล้วนะคะ ก็ใส่รายละเอียดเที่ยวบินวันเดินทางนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น flight ที่มีการ transit หรือว่าต่อ flight เนี่ย ก็ต้องใส่เลขที่เที่ยวบินนั้นๆด้วย แล้วก็ใส่วันที่ที่เราจะ transit ด้วยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการอัปโหลดเอกสารก็คือจะเป็นหน้าตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่จะมีรายละเอียดเที่ยวบินของคุณนะคะ มีชื่อของคุณ มีรายละเอียดเที่ยวบิน มีวันเดินทางไป แล้วก็วันเดินทางที่ถึงประเทศไทยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มตรงนี้เพื่อเป็นการอัปโหลดเอกสารด้วยนะคะ ถัดมาสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้บริการ ASQ หรือว่า Alternative State Quarantine ก็สามารถที่จะอัปโหลดใบ confirm นะคะ หรือว่าใบยืนยันการจองโรงแรมได้ แล้วก็เลือกตามรายชื่อนี้ได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าถ้าเกิดว่าท่านเลือกพัก ASQ ท่านก็ต้องจ่ายเองนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ต้องการจะพักโรงแรมทางเลือก แต่ต้องการจะพักที่โรงแรมที่ทางรัฐจัดให้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ก็จะต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวพิเศษกับการบินไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะบินทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการบันทึกข้อมูล แล้วก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เจ้าหน้าที่อนุมัติแล้ว ทุกอย่างเนี่ยจะต้องรอการอนุมัตินะคะ แต่ว่านี้คือเราสาธิตทำให้ดูก่อนนะคะ ก็ใส่ข้อมูลของท่าน เหมือนเดิมเลย เมื่อท่านได้รับการอนุมัติแล้วก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้คือได้รับการอนุมัติให้กดปุ่มดาวน์โหลด แล้วก็อย่าลืมว่าท่านจะต้องมีปรินเตอร์ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีปรินเตอร์ก็อาจจะ save ไว้ก่อนแล้วไปหาที่ปริ้นทีหลังก็ได้ ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ก็คือหนังสือรับรองสำหรับคนไทยนะคะ ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทย ถ้าลองอ่านดูนะคะ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นข้อความยืนยันว่าท่านยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆ ในการกักตัวปริ้นออกมาแล้วก็เซ็นชื่อนำไปยื่นที่สนามบินเพื่อรับ boarding pass ได้เลยค่ะ ง่ายจริงๆ ใช่ไหมคะ ถ้ามีตั๋วแล้วก็ทำได้เลยนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการขอหนังสือรับรองในวันนี้นะคะ ก็คงจะต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ ขัดข้องประการใดก็ขออภัยด้วย ขอบพระคุณมากค่ะ